สอบลูกที่15 15 15ใครๆก็บอกว่าผมบ้าผมบ้าผมบ้า เปิดอีกแล้วไม่แค่ไม่จำขอให้ลั่นขอให้โดนสักทีโอ้เปิดแน่นอนวันเสาร์นี้ห้ามพลาดนะที่นี่ที่ร้าน Yraitshirt ที่เก่าที่เดิมเลยพี
เปิดแน่นอน่ครับผมกระสอบลูกที่ 15 นะฮะของร้าน Yraitshirt นะครับโอ้โหมารอดูได้เลยความเดือดความลั่นนี่ฮะดำๆแบบนี้มันจะออกอะไรกัน วันเสาร์ที่ 31 นี้เลยนะครับผมเวลาตั้งแต่ 11 โมงนะครับไม่เกินเที่ยงแน่นอนเดี๋ยวเจอกันนะ ใครที่อยากลุ้นอยากโดนอยากได้อะไรหลุดหลุดราคางามๆหน้ากระสอบเบาๆเนี่ยรอดูได้เลยครับ ลูกนี้ดำปิดเลยครับดูครับโอ้โห นะฮะแล้วเจอกันครับผม
งานเก่าสวยงามได้โปรดอย่าลืมติดตามร้าน Yraitshirt